ฟาร์มเราจะเลี้ยงกุ้งขาวค่ะ อาหารที่ใช้จะเป็นของอาหารโกเบสค่ะ อันดับแรกที่เราปล่อยกุ้งเราก็จะใช้อาหารเบอร์หนึ่ง จี บี ที นะคะ เพราะว่า จี บี ที มันทำให้มีโปรตีนสูง อัตราการรอดของกุ้งมันก็จะเยอะขึ้น กินไปแล้วอ่ะตับจะสวยเม็ดไขมันจะเยอะ ลดอาการหลุดลอกของผนังตับซึ่งตัวตรงนี้ที่เรารู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าทางเราอ่ะจะมีพนักงานของโกเบสอะค่ะ พนักงานส่งเสริมจะเข้ามาอาทิตย์ละหนึ่งวัน คือจะตรวจตับทุกครั้ง เราเลยรู้ว่ามันเป็นยังไงสภาพกุ้งเราแต่ละอาทิตย์กับค่าน้ำทุกอย่าง หลังจากนั้นแล้วก่อนที่เราจะ เปลี่ยนอาหารเวลาเราเปลี่ยนอาหารเนี่ยมันจะมีผลต่อเชื้อในลำไส้อาจจะมีพวกผนังตับอะไรหลุดลอกน้องเขาก็ดูแลให้แล้วเขาก็จะแนะนำแต่ทางพี่จะดูรวมกันก็เลยจะแบบว่าจะใช้ตัวซีฮอตอะค่ะเพราะซีฮอตนี้จะเป็นการช่วยรักษาพวกลำไส้และป้องกันขี้ขาวอะค่ะคือสามารถใช้ได้ทั้งก่อนเป็นแล้วก็หลังเป็นนะคะ ทำให้อัตราการรอดของพี่ดีมากติดดีโตไวแข็งแรงแล้วก็จำนวนตันนี้จะได้ตามใจที่เป้า เอฟ ซี อาร์ ก็ไม่หลุดอะค่ะ จากที่ปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วก็โอเคกุ้งกินง่ายไม่ลอยน้ำไม่มีฝุ่นก็จะกินได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็จะมีส่งเสริมอะค่ะจะมาดูแลของเราทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละหนึ่งวันจะทำให้การจัดการทางฟาร์มเราง่ายขึ้นคือก่อนที่กุ้งเราจะมีปัญหาน้องเขาจะแจ้งให้เราก่อนจะดูพวกตับเรื่องเม็ดไขมันพวกลำไส้ทำให้การเลี้ยงกุ้งของเราอะไม่ติดขัดค่ะมันจะง่ายแล้วก็จะโตดีค่ะ
โกเบสเพื่อนคู่คิด
โกเบสเพื่อนคู่คิด
มิตรคู่ฟาร์ม
มิตรคู่ฟาร์ม